สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะครับขอนำพา เอฟ ซี มาดูนะครับเหรียญสตางค์ที่หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการกด Subscribe และกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนจากช่อง Super Coin Channel ด้วยนะครับ มาครับ เอฟ ซี นี่คือเหรียญสตางค์ต้องบอกว่าหลายท่านนะครับไม่เคยเห็นนะครับ คนที่เคยเห็นส่วนใหญ่นะครับอ่าน่าจะอยู่ในวงการอ่าในวงการจะรู้จักกันนะครับในนามของเหรียญสตางค์นะครับเหรียญสตางค์นี้นะครับเป็นเหรียญสตางค์ที่มีชนิดราคานะครับที่ไม่นะครับที่คือมีชนิดราคาที่เล็กกว่านะครับยี่สิบห้าสตางค์ก็จะมีหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์และก็สิบสตางค์ชนิดราคานี่แหละครับสามเหรียญนี้ชนิดราคานี้เลย และที่เห็นกันนะครับส่วนใหญ่ ถ้าใครเห็นแผงเหรียญที่ผมเคยเอาให้ดูบ่อยๆ ก็จะมีนี่แหละสามเหรียญนี้อยู่ในแผงเหรียญนะครับอยู่ในแผงเหรียญมี เอฟ ซี ครับแต่ว่านะครับอยู่ทั่วไปไม่มีเพราะว่านะครับ เอฟ ซี สามเหรียญนี้นะครับไม่ได้ทำขึ้นเพื่อนำมาใช้ในการหมุนเวียนนะครับนะครับนี่นะครับผมอ่ะนะครับแล้วสามเหรียญนี้นะครับชนิดราคาหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์แล้วก็สิบสตางค์เนี่ยทำขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับผมไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะครับจากคู่มือตำรับตำราเหรียญปรากฏว่าสามเหรียญนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในทางบัญชีเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี เคยเห็นค่าไฟไหมนั่นแหละก็จะมีจุดทศนิยมตรงนั้นมานะครับแต่จริงๆแล้วครับไม่ได้นำไปใช้ในแบบนั้นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าค่าไฟใช่ไหมนะครับเวลาเราจ่ายค่าไฟนะครับอ่านะครับสมัยก่อนจ่ายกันเป็นเงินสดถูกต้องไหมครับสมัยนี้เทคโนโลยีความเจริญพัฒนาไปมากแค่นะครับสแกนจากแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือก็สามารถจ่ายได้ถูกต้องครับเป็นจำนวนสตางค์นะครับอ่าจะเก็บสิบเจ็ดสตางค์อย่างเงี้ยนะครับเก้าสิบสี่สตางค์อย่างเงี้ยนะครับอ่านะครับเมื่อก่อนนะครับเศษสตางค์ที่จะลงตัวได้ก็คือยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์เจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับถูกต้องไหมครับแต่ว่านะครับค่าไฟนะครับและก็แม้กระทั่งไม่ใช่ค่าไฟแต่เป็นค่าอุปโภคบริโภคในร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆนะครับโลตัสอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกันนะครับก็จะมีจุดหน่วยย่อยตรงนี้อ่าเพราะว่าสินค้าบางรายการต้องมีการชั่งตวงวัดนะครับอย่างเช่นซื้อเนื้อหมูอย่างเงี้ยซื้อเนื้อไก่นะครับอ่าเมื่อคำนวณออกมาแล้วครับอาจจะเป็นนะครับเศษสตางค์นะครับสี่สิบสี่สตางค์อย่างเงี้ยนะครับอ่าสี่สิบสี่สตางค์ผมขอบอกว่านะครับอ่าไม่สามารถที่จะชำระด้วยเหรียญห้าสิบสตางค์และก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้ถูกต้องไหมครับอ่า ถ้าชำระไปแล้ว แล้วนะครับทางผู้ขายจะเอาเหรียญอะไรทอนให้เรานะครับเพราะว่าเหรียญหมุนเวียนเนี่ยนะครับก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และก็เหรียญห้าสิบสตางค์ถูกต้องไหมครับอ่าสมมุติว่าสี่สิบสี่สตางค์อย่างเงี้ยนะครับเหรียญลักษณะนี้ครับจ่ายได้ไหมครับจ่ายได้ครับผมนะครับจ่ายได้ครับผมก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับอ่าสิบสตางค์ใช่ไหมครับเหรียญหนึ่งและก็เหรียญเนี่ยแหละครับห้าสตางค์สองเหรียญและก็เหรียญหนึ่งสตางค์อีกสี่เหรียญนะครับนั่นแหละก็สามารถชำระได้แล้วนี่คือนะครับนี่คือการนะครับหลักการอ่าหลักการของเหรียญดังกล่าวนะครับอ่ะก็หวังว่าทุกท่านนะครับน่าจะเข้าใจอ่ะมาดูครับผมเหรียญนะครับอ่าหนึ่งสตางค์ก่อนนะครับผม ที่เห็นอยู่ในนะครับอ่าคลิปนี้เป็นนะครับปีสองห้าสามหก เอฟ ซี นะครับสองห้าสามหกเนาะนะครับอ่าถามว่าปีที่หายาก เอฟ ซี คือปีไหนครับปีสองห้าสี่เก้าและก็ปีสองห้าสามศูนย์นะครับใครมีสองปีนี้เสนอ มาได้ซุปเปอร์คอยยินดีรับซื้อครับ ประเมินตามสภาพ เอฟ ซี ครับขออนุญาตนะครับ ให้ เอฟ ซี ทักมานะครับทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มาตกลงราคากันดีกว่านะครับเพราะว่าเหรียญลักษณะนี้ครับพบเจอได้ยากส่วนใหญ่จะอยู่ในมือของนักสะสมนะครับผมอ่ะนะครับหลักๆก็คือคลิปนี้เอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะครับเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะแต่ถ้าใครมีอยากขายผมรับแค่สองปีนั้นคือนะครับปีสองห้าสี่เก้าขอเป็นครบชุดนะครับ เอฟ ซี ขอเป็นครบชุดนะนะครับเพราะว่า ผมอยากเก็บในรูปแบบของเหรียญครบชุดนะครับสองห้าสี่เก้าครบชุดหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์และสองห้าสามศูนย์นะครับครบชุดหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์และก็ สิบสตางค์นะครับอ่ะและนี่คือตัวอย่างนะครับหนึ่งสตางค์ปีสองห้าสามศูนย์นะครับอ่ะขาดอยู่ห้าสตางค์และก็สิบสตางค์ปีสองห้าสามศูนย์นะครับ เอฟ ซี ถ้าใครมีครับก็เสนอมาได้ครับผมอ่ะ มาดูครับผมหนึ่งสตางค์นะครับรูปอยู่บนเหรียญนะครับเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับนี่เลยครับผมนี่เลยนะครับอ่ะนี่นี่เลยอันนี้ด้านหน้าครับผมด้านหน้าครับอ่ะ เอฟ ซี ครับเหรียญเล็กครับ เอฟ ซี ครับเหรียญเล็กมากเลยครับผมเหรียญเล็กมากอ่ะด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับเป็นนะครับรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะครับผมห้าสตางค์ครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับอ่าพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนี่ครับ เอฟ ซี ครับเห็นไหมครับอาจจะแสบตาหน่อยเนาะแสงสะท้อนนะครับผมนี่นี่ครับนี่อ่าแบบนี้เลย นี่คือพระปฐมเจดีย์นะครับอ่ะด้านหน้าเหมือนกัน แบบนี้ครับนี่ เอฟ ซี อ่ะนี่เนาะ เอฟ ซี เนาะอ่ะ มาดูสิบสตางค์ครับผม เอฟ ซี ครับสิบสตางค์นะครับ พระเจดีย์นะครับอ่า วัดเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูในคู่มือก่อนแป๊บหนึ่ง พระเจดีย์วัดพระธาตุเชิงชุม เอฟ ซี นะครับอ่าวัดพระธาตุเชิงชุมนี่นะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยตามข้อมูลนะครับ ไม่ปรากฏว่ามีการสร้างในนะครับช่วงใดเวลาใดนะครับ เอฟ ซี อ่ะแต่นี่คือวัดพระธาตุเชิงชุม สิบสตางค์นะครับ เป็นรูปแบบนี้หมดหมดนะครับ แตกต่างกันที่ปีพศเท่านั้นครับผม เอฟ ซี นี่คือนะครับเหรียญที่ไม่ได้นำออกมาใช้ในการหมุนเวียนนะครับ อ่าแต่อยู่ในแผงเหรียญถ้าใครอยากซื้อเก็บนะครับอ่าซื้อเก็บก็นะครับ ทักมาถามซุปเปอร์คอยดูครับเผื่อซุปเปอร์คอยหาจำหน่ายให้ท่านได้ คลิปนี้ก็เอามาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมหวังว่านะครับ เอฟ ซี ใหม่เนาะนะครับจะได้เห็นนะครับเหรียญลักษณะดังกล่าวจากซุปเปอร์คอยนะครับเชื่อว่าหลายช่องไม่ค่อยได้นำเหรียญลักษณะนี้ครับมาให้ เอฟ ซี ได้ศึกษาเนาะนะครับอ่ะซุปเปอร์คอยขอนำมาให้ทุกคนทุกท่านได้เห็นก็แล้วกันนะครับอันนี้คือชุดเหรียญสตางค์ในหน่วยย่อยที่สุดที่เล็กที่สุดนะครับของปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ